ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ของเราเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาเปรียบเทียบ damage กันนะครับผมนะฮะระหว่างผลน้ำแข็งฉบับที่ตื่นแล้วกับน้ำแข็งที่ยังไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะฮะว่าผลไหนแบบไหนเนี่ยนะผมนะมี damage มากกว่ากันนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วนะครับผมนะหรือว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือผลที่ตื่นเนี่ยมักมี damage มากกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะฮะแต่ว่าที่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเราอยากรู้นะครับผมนะฮะว่ามันมี damage ต่างกันขนาดไหนนะครับหรือว่ามันมี damage มากกว่ากันขนาดไหนนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้าได้ผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอย่าโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะอันดับแรกเนี่ยเราจะทำการตีสดๆกันเลยนะครับผมนะฮะสดๆแบบซิงๆติงๆนังๆเลยนะครับผมนะฮะช้าเอิงเอยไม่ใช่คุณผู้ชมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาตีกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะ1 2 3ไปครับนี่อุ้ย628หรอครับผมนะฮะตีฟรีแบบนี้คือเดี๋ยวกูก็เปิดฮาคีแล้วนี่หว่ากูเล่นสายอะไรวะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับผมนะฮะกูเล่นสายผลนี่หว่าทำไมมันตีเบาๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตีหมัดธรรมดาก่อนนะฮะหมัดธรรมดาก็700โอ้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่หว่านะครับผมนะโอเคก็อาจจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมนะฮะก็อาจจะประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่าอาจจะเป็นบอสก็ได้นะครับผมนะก็เลยมี damage แค่นี้เองนะครับผมนะฮะต่อไปเป็นทางด้านของ skill 1ละกันนะครับผมนะฮะเริ่มกันที่ skill Z นะครับผมนะฮะพร้อมไปกันเลยครับนี่โอ้โห damage 4,100 เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหถือว่าแรงพอควรเลยนะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ skill 2นะครับผมนะฮะเป็นการผลักศัตรูไปด้านหน้าแบบนี้นะครับผมนะไปปิ้วอุ้ย3,500นะครับ3,500 350นะครับผมนะไม่ใช่300 3,500นะครับผมนะฮะแหมพูดผิดพูดถูกเหลือเกินนะครับผมนะน้องๆต่อมาเป็น skill C นะครับผมนะเป็นการ stun นั่นเองนะผมนะฮะเป็นนกอินทรีหรือว่าพญาอีแรงนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับปิ้วโอ้โห damage 3,100 เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรดีเลยนะครับน้องๆและ skill ต่อมาของเราเป็น skill ulti นะครับผมนะฮะ ulti อันตุนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ skill หน่อยเลยละกันนะครับผมนะพร้อมไปครับปิ้วโอ้ damage 2,900เดี๋ยว ulti มึงเบาเกินปุยมุยนะครับผมนะฮะ damage แค่ 2,900 เองนะครับผมนะฮะแถมเป็น skill ulti ที่ใช้ในการกางอาณาเขตนะครับผมนะฮะแล้วทำการแช่แข็งได้นั่นเองนะครับผมนะฮะใครไม่แข็งกูแข็งแล้วหนึ่งนะคุณผู้ชมโอเคสรุปก็มีประมาณนี้ผมนะฮะสำหรับ damage ทั้งหมดของผลน้ำแข็งในฉบับที่ยังไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรแรงเลยครับน้องๆต่อไปเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูในฉบับที่ตื่นกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะแรงกว่ากันเท่าไหร่นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับโอเคนะครับผมนะฮะเรามาต่อกันที่ผลน้ำแข็งในฉบับที่มันตื่นอ่ะเฮ้ยบอสอ๋อกูตกใจหมดเลยนะครับผมนะก็นึกว่าบอสหายไปไหนนะครับผมนะน้องๆแล้วกูจะเนอร์ทำไมเนี้ยอันดับแรกนะผมนะเราจะขออนุญาตตีธรรมดาก่อนนะครับผมนะฮะ damage 620 เดี๋ยวนะ damage ทำไมมันเท่ากันอย่างนั้นล่ะครับผมนะน้องๆไม่ว่าจะตื่นหรือไม่ตื่นคือตีเท่ากันเลยนะครับผมนะฮะแต่ช่างมันเถอะนะครับผมนะฮะเท่ากันก็ดีแล้วจะได้ไม่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับผมนะน้องๆเอาเรื่องผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill หนึ่งกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมี damage เท่าไหร่นะครับผมนะฮะพร้อมแล้วไปกันเลยครับไปฮะนี่เดี๋ยวผมนะ damage เท่าไหร่กันเดี๋ยวมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับผมนะฮะทำไม damage เพียงแค่ 3,900 วะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเบากว่าวะทำไมในฉบับที่ตื่นมันควรที่จะแรงกว่าไม่ใช่หรอแต่ทำไมมันน้ำแข็งมันเบากว่าวะไม่เข้าใจเลยอะครับน้องๆมาต่อกันที่ skill 2กันบ้างนะครับผมนะเป็นการผลักศัตรูไปด้านๆแล้วแช่แข็งนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับนี่นะครับผมนะฮะ damage 3,900 เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้ damage แรงขึ้นนะครับผมนะฮะแต่รู้สึกว่า skill 1มึงเบาไปหรือเปล่านะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ skill 4กันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นการ stun ในฉบับที่ไก่ไกเลยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้พร้อมไปครับนี่ damage 3,300 นะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผลน้ำแข็งมึงแตกต่างกันมากเลยนะครับผมนะเท่าที่พี่รีวิวมาคือผลในฉบับที่ตื่นแล้วเนี่ยมันต้องมี damage มากกว่าซี่นะครับผมนะแต่ทำไมผลน้ำแข็งฉบับที่ตื่นมึงทำไม damage น้อยจังวะคุณผู้ชมกูก็ไม่เข้าใจนะครับผมนะต้องต่อมาเป็น ulti กันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่า ulti นี้จะมี damage เท่าไหร่นะครับผมนะฮะเป็นการแช่แข็งรอบตัวเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับแช่แข็งฟิวหุย damage 3,570 นะครับผมนะฮะโอ้ยเยอะกว่าในฉบับที่ยังไม่ตื่นด้วยฮะโคตรเจ๋งเลยอะครับน้องๆส่วน skill F นะครับผมนะฮะเป็นการเคลื่อนที่ไม่มี damage นะครับผมนะฮะโอเคก็เข้าใจตามนี้ละกันนะครับผมนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้นะผมนะฮะสำหรับการนำเสนอของพี่นะครับผมนะฮะฝั่งซ้ายเป็นฉบับที่ยังไม่ตื่นฝั่งขวาเป็นฉบับที่ตื่นแล้วนะครับผมนะฮะส่วน damage ตรงกลางนี้เป็นการบวกลบคูณหารกันแล้วนะครับผมนะว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยละกันนะคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่เอาผลอะไรมาเปรียบเทียบกันแบบนี้อีกนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับเอ้ยตกน้ำลืมไปว่าเป็นผลน้ำแข็งนี่หว่าฮัลโหล
So you're still thinking.